สวัสดีจ้า วันนี้สาวจ๋าจะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูแซ่บๆทานกันอีกเช่นเคยจ้า วันนี้ได้วัตถุดิบเป็นกระดูกหมูจ้า สาวจ๋าจะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูผัดเผ็ดกระดูกหมูทานกับข้าวสวยร้อนๆแซ่บๆกันเลยจ้า เดี๋ยวเราไปรับชมขั้นตอนการทำกันเลยนะจ๊ะ ทำง่ายๆสไตล์สาวจ๋าจ้า ไปจ้า จ้า ตั้งกระทะร้อนดีแล้วก็ใส่น้ำมันพืชลงไปเลยนะคะ สาวจ๋าใช้เป็นน้ำมันรำข้าวนะคะ ตามด้วยพริกแกงเผ็ดลงไปเลยจ้า ผัดให้หอมเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยนะจ๊ะ ผัดให้เครื่องแกงในพริกแกงหอมดีเลยนะคะ จากนั้นก็ใส่กระดูกหมูที่เราล้างเตรียมไว้เลยจ้า โบ๊ะลงไปเลยจ้า ผัดให้พริกแกงเข้ากับกระดูกหมูดีเลยจ้า จากนั้นก็เติมน้ำเปล่าลงไปเคี่ยวเลยจ้า เดี๋ยวสาวจ๋าจะตั้งกระทะตุ๋นไว้ให้กระดูกหมูเปื่อยดีเลยนะจ๊ะ ตั้งทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีจ้า กระทะเดือดแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสชาติกันเลยจ้า ใส่ผงชูรสลงไปเลยจ้า ตามด้วยน้ำปลานะจ๊ะ แล้วก็เราจะตัดหวานเล็กน้อยจ้า น้ำตาลจ้ะ แล้วก็จะใส่ซอสหอยลงไปอีกเล็กน้อยจ้า คนให้ส่วนผสมเข้ากันดีนะจ๊ะ แล้วก็ ตั้งตุ๋นต่ออีกสิบห้านาทีจ้า ค่ะ ปิดฝาตั้งกระทะตุ๋นกระดูกหมูของเราให้เปื่อยต่อเลยนะจ๊ะ อีกประมาณสิบห้านาทีจ้า น้ำที่เราตุ๋นกระดูกหมูไว้ก็เริ่มงวดลงแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะมาเติม พริกชี้ฟ้าใบมะกรูดแล้วก็พริกไทยสดลงไปเลยจ้า บรรยากาศฟินสุดๆเลยจ้า ฝนกำลังตกเลย ทางบ้านเพื่อนๆฝนตกกันไหมจ๊ะ กลิ่นนี่หอมมากๆเลยจ้า ผัดเผ็ดกระดูกหมู สูตรสาวจ๋าเนี่ย เปลืองข้าวมากๆเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวสาวจ๋าจะตั้งให้น้ำงวดลงอีกเล็กน้อยจ้า เอาละค่ะ ผัดเผ็ดกระดูกหมูของเราก็เปื่อยได้ที่ดีแล้วนะจ๊ะ เรามาใส่ใบกะเพราบ้านไปเพิ่มความอร่อยเพิ่มรสชาติกันเลยนะจ๊ะ เพิ่มความหอมจ้า โบ๊ะลงไปเลยจ้ะ แล้วก็ผัดให้ใบกะเพราของเราสลดดีเลยจ้า แบบนี้ก็เสร็จแล้วนะจ๊ะ ผัดเผ็ดกระดูกหมูสุดแซ่บทำง่ายๆสไตล์สาวจ๋าจ้า หน้าตาน่าทานไหมจ๊ะเพื่อนๆ ปิดกระทะได้เลยนะจ๊ะ ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟพร้อมรับประทานคู่กับข้าวสวย หรือจะเป็นกับแกล้มก็ชนะเลิศเลยจ้า เมนูนี้ ผัดเผ็ดกระดูกหมู รสชาติจัดจ้านจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ผัดเผ็ดกระดูกหมู รสชาติจัดจ้านทำง่ายๆสไตล์สาวจ๋าจ้า หน้าตาน่าทานมากๆเลยจ้า กินนี่เตะจมูกมากๆเลย เพื่อนๆตักข้าวมาทานพร้อมสาวจ๋านะจ๊ะ เจริญอาหารอีกเช่นเคยจ้าวันนี้ สำหรับวันนี้สาวจ๋าต้องขอปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปในช่องจ๊ะจ๋ากินแซ่บมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ